รีบรีบรีบ
มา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 เราเราจะมากดอีกรอบเฮ้ยเอาผิดผิดผิดเป็น
เอาเลยเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทำได้ไงวะเยอะ ทำได้ไงวะ
กดอัดก่อน
อัดแล้ว
ชัวร์นะสีแดงแล้วใช่ไหม
สีแดงนะสีแดงนะชัวร์ชัวร์
มาคุณเดินเริ่มใหม่ แต่ละครั้ง
อ้วกเลยไหมขนาดนี้
ตามไปแล้วไอ้สัตว์ถ้าไม่กดอัด นะ
โอ้ทันแน่
ท้าไอ้นายโปว่าเฮ้ยมึงเฮ้ยนายหนึ่งหนึ่งกันแล้วเปล่า
เออหนึ่งหนึ่งกันบ้างดู
นายโปเลยถามว่าด่าอะไร เฮ้ยด่าดูประจำเลยเราจะเล่นบัคนายเล่นโปแข่งกันว่าใครจะไวกว่ากันแต่รู้สึกชิบหายแล้วนายบัคมึงเนียนละ ขอคุยหน่อย
โอ้โหอะไรขึ้น
นายบัคบอกนายบัคไม่มา นู่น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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้
ตามติดชีวิตนายบัคละไอ้สัส นายบัคก็บอกกับนายโปว่าถ้านายแพ้นายยอมโดนแบนแต่ถ้านายชนะ นายจะไม่โดนแบน
อะไร
นายบัคจะเอาไอดีให้นาย
เฮ้ยพี่บอกอย่างนั้นเหรอ
อ่านเข้าแม่งเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นิทานเรื่องนี้นะสอนให้รู้ว่านะว่าการที่เราเล่นโปรนะมันไม่ชนะเสนอไปนะมันเป็นแบบเป็นท่าอย่างนี้ได้นะ
เสนอ เสนอไปเสนอไปด้วยนะเสนอไปด้วยนะเสนอไป
การเล่นโปรมันไม่ชนะตลอดหรอกครับถ้าไม่ได้ด้วยฝีมือนะแบบเกมทันเมื่อกี้แม่งบักนะ ไม่ยอม
โชคดีนะโชคดีนะ
กูไม่ยอมไปคนเดียวหรอก ก็เมื่อกี้นะเขาก็วิ่งสดนะส่วนผมนี่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะถ้าอยากรู้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง คืออะไรก็ inbox มาทางช่อง YouTube ได้นะเดี๋ยวผมจะเอาเว็บ ใส่ให้นะพร้อมบัตรทูนะเอาบัตรทูมาให้กูนะกูทำให้นะ เตรียมไม่ใช่แล้วสัตว์เริ่มเริ่มไปแปลแล้วพอพอพอจบคลิปจบคลิปนอนนอนนอนพอเลิก อะไรก็ไม่รู้